หวัดดีครับกัปตันเรือศตวรรษที่ สิบแปด ของคุณนี่ช่างยิ่งใหญ่จริงๆทำให้ขัดเงาและใบเรือที่เรียบลื่นดูดีไปหมด วันนี้ลมก็เป็นใจ แถมพระอาทิตย์ก็กำลังจะตกดิน นี่แหละเวลาที่เหมาะจะหย่อนสมอ แล้วมาไขข้อเข้าใจผิดเกี่ยวกับมันกันสักหน่อย มีความเชื่อผิดๆใหญ่ๆอยู่ สองสาม อย่างเกี่ยวกับวิธีการทำงานของสมอเรือ ข้อแรกอาจฟังดูงี่เง่า และเราคงต้องโทษการ์ตูนสำหรับเรื่องนี้ แต่ก็ควรพูดถึงไว้ นั่นคือความคิดที่ว่าสมอเรือมีไว้เพื่อหยุดเรือที่กำลังเคลื่อนที่ บางทีเรืออาจจะแล่นเร็วเกินไปเลยโยนตะขอเหล็กใหญ่ๆลงไป เหมือนเป็นเบรกฉุกเฉินอะไรสักอย่าง นั่นผิดขนาดเลย จริงๆ แล้วแบบนั้นอาจจบไม่สวยเอาได้ ถ้าหย่อนสมอขณะที่เรือยังเคลื่อนที่อยู่ อุปกรณ์อาจพังยับเยิน แล้วคุณอาจได้ไปว่ายน้ำกับปลาแทน ทีนี้มาดูเวอร์ชั่นของผู้ใหญ่กันบ้าง เรื่องมันเป็นแบบนี้ เรือจำเป็นต้องหยุด ลูกเรือก็หย่อนสมอลงไป แล้วมันก็ไปแตะพื้นทะเล และเพราะแบบนั้นเรือก็กลายเป็นวัตถุที่ขยับไม่ได้ หลักการสำคัญก็คือของหนักๆจะช่วยตรึงวัตถุลอยน้ำให้อยู่กับที่ อันนี้ก็ไม่ผิดซะทีเดียว แต่จริง ๆ แล้วมันง่ายเกินไป มันไม่ได้เกี่ยวกับน้ำหนักอย่างเดียว ยังมีเรื่องของแรงยึดเกาะ รูปร่างและฟิสิกส์อันชาญฉลาดเข้ามาเกี่ยวข้องด้วย แต่ก็ต้องบอกว่าสมอนั้นหนักมากจริง ๆ แม้แต่เมื่อหลายพันปีก่อน เรือก็ยังต้องพึ่งน้ำหนักอยู่ดี นักเดินเรือสมัยโบราณใช้ก้อนหินขนาดใหญ่ ถุงทราย ตะกร้าที่ใส่หิน หรือก้อนตะกั่วเพื่อให้เรือของพวกเขาอยู่กับที่ที่จอดไว้ เมื่อเรือพัฒนาไป สมอก็พัฒนาตามไปด้วย ชาวไวกิ้งเพิ่มแขนไม้และก้อนหินเข้าไป เพื่อช่วยให้สมอยึดเกาะพื้นทะเลได้ดีขึ้น ชาวโรมันเพิ่มครีบเหล็กเข้าไปในสมอ เพื่อให้สมอเกี่ยวกับพื้นทะเลได้ แทนที่จะวางอยู่เฉยๆ แต่พวกเขาก็ยังไม่เข้าใจเต็มที่ว่างานออกแบบที่ฉลาดนั้นดีกว่าการใช้แค่น้ำหนักล้วนๆ จนกระทั่งอีกนานหลังจากนั้น ในยุคแห่งเรือใบ ตั้งแต่กลางศตวรรษที่ สิบหก ถึงศตวรรษที่ สิบเก้า สมอมักจะถูกตีขึ้นจากเหล็ก บางครั้งหนักเป็นพันๆปอนด์ต่ออัน เรือมักจะบรรทุกสมอไว้สองหรือสามอัน นักเดินเรือเชื่อว่าความระมัดระวังไม่มีคำว่ามากเกินไป สมอหลักของเรือไททานิกหนักประมาณ สิบหก ตัน ต้องใช้ม้าถึง ยี่สิบ ตัวในการลากสมอนี้ระหว่างการทดสอบ นั่นเหมือนกับการแขวนรถยนต์ขนาดกลาง สิบ คันไว้ที่หัวเรือ และหลังจากนั้นก็ยิ่งใหญ่ขึ้นเรื่อยๆ เรือสำราญและเรือบรรทุกสินค้าสมัยเนี้ยปล่อยสมอที่หนัก ยี่สิบ สามสิบ หรือบางครั้งมากกว่า สี่สิบ ตัน ถ้าคุณเคยอยู่ใกล้ท่าเรือ คุณอาจสังเกตเห็นว่าสมอกลายเป็นสัญลักษณ์ของความมั่นคง คุณจะเห็นสมอในรอยสัก โลโก้ หรือแม้แต่พวงกุญแจและเครื่องประดับ ผับบางแห่งที่อยู่ริมน้ำก็ตกแต่งผนังด้วยสมอ เพราะมันให้ความรู้สึกเหมือนเป็นของนักเดินเรือ แม้แต่คำว่า anchored ก็ยังแปลตรงตัวว่า มั่นคงและแน่วแน่ สรุปก็คือสมอมีความสำคัญทั้งในเชิงรูปธรรมและเชิงสัญลักษณ์ และยังหนักมากด้วย ซึ่งก็น่าขำ เพราะไม่ว่าสมอจะใหญ่แค่ไหน เรือของคุณก็ยังสามารถลอยออกไปได้อยู่ดี ลมแรงๆอาจผลักเรือให้เอียงไปด้านข้าง ได้เหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น กระแสน้ำและคลื่นที่ดูเหมือนไม่มีพิษมีภัย ก็สามารถค่อยๆ ผลักเรือให้เคลื่อนออกจากที่เดิมได้ เรือที่ดูเหมือนจะจอดสมออย่างสมบูรณ์แบบกลับลอยออกไปทำให้เจ้าของตกใจ ไม่ว่าจะเป็นท่าเรือแนวปะการัง หรือพายุก็ไม่สำคัญ ทุกครั้งจะต้องมีใครสักคนที่ได้บทเรียนราคาแพง เรือของคุณที่ลอยออกไปอาจสร้างปัญหาได้ และที่แย่กว่านั้นคือ ตอนเช้าคุณเห็นว่ามันไปชนกับอะไรบางอย่างเข้าแล้ว นั่นก็เพราะว่าฮีโร่ตัวจริงของเรื่องนี้คือโซ่ ลองดำลึกลงไปดูว่าใต้น้ำเกิดอะไรขึ้นบ้าง เมื่อเรือปล่อยสมอลงไป จะมีโซ่จำนวนมากตามลงไปด้วย โซ่จะจมลงและเหยียดราบไปตามพื้นทะเล รูปทรงที่โซ่สร้างขึ้นนี้เรียกว่าคาเทนารีและมันสำคัญมาก มันช่วยให้แรงดึงระหว่างเรือกับสมออยู่ในแนวต่ำและขนานกับพื้น ซึ่งเป็นสิ่งที่ทำให้สมอขุดลงไปในพื้นทะเลเหมือนกรงเล็บ ยิ่งเรือดึงแรงเท่าไหร่ สมอก็จะยิ่งฝังลึกลงไปเท่านั้น โดยพื้นฐานแล้วการขุดและแรงเสียดทานนี่แหละที่ทำให้เรืออยู่กับที่ได้ แต่อย่างไรก็ตาม มหาสมุทรก็อาจคาดเดาไม่ได้ ถ้าคลื่นแรงหรือมีลมยกโซ่ขึ้นจากก้นทะเลมากเกินไป แรงดึงจะกลายเป็นแนวตั้งมากขึ้น จากนั้นสมอก็จะเริ่มลื่นไถลแทนที่จะขุดลงไป นั่นเรียกว่าการลากสมอ คือช่วงเวลาที่การลอยนิ่งๆ กลายเป็นอ้อไม่ เรือเรากำลังเคลื่อนที่จริง ๆ แล้ว ชนิดของพื้นทะเลก็สำคัญเหมือนกัน ตัวอย่างเช่น โคลนจะยึดเกาะได้ดีมาก ในขณะที่พื้นหินกับสาหร่ายทะเล อาจทำให้สมอลื่นเหมือนเด็กเล่นสเก็ตบนทะเลสาบน้ำแข็ง ความลึกก็สำคัญเช่นกัน น้ำยิ่งลึกก็ยิ่งต้องใช้โซ่วางรอบสมอมากขึ้น ตัวอย่างเช่น ถ้าพื้นทะเลลึกแค่ สามสิบ ฟุต คุณอาจต้องใช้โซ่หนักยาวถึง หนึ่งร้อยห้าสิบห้า ฟุต ถ้าไม่มีโซ่ยาวๆวางราบอยู่แบบนั้น หลักฟิสิกส์ก็จะใช้ไม่ได้ผล เจ้าโลหะก้อนยักษ์นั่นก็จะไม่ทำหน้าที่ที่คุณต้องการ นั่นคือหยุดเรือไม่ให้หนีคุณไป สมอแต่ละแบบก็ไม่เหมือนกัน ถ้าคุณลงไปดูที่ท่าจอดเรือหรืออู่ต่อเรือ คุณจะเห็นดีไซน์สมอหลากหลายแบบ บางแบบมีรูปร่างเหมือนคันไถ แบบนั้นเหมาะกับทรายและโคลนมาก เพราะมันจะขุดลึกลงไปเมื่อเรือถูกดึง บางแบบดูเหมือนลูกดอกสนามหญ้ายักษ์บินได้ แบบนั้นน้ำหนักเบากว่า แต่เกี่ยวติดได้เร็ว แล้วก็มีแบบเห็บ ซึ่งก็คือชามกลมใหญ่ๆสำหรับจอดเรือระยะยาว หน้าตาอาจจะไม่เท่เท่าไหร่ แต่พอฝังลงไปแล้วมันยึดแน่นสุดๆ มันก็เหมือนกับการเลือกใส่รองเท้าให้ถูกประเภท คุณคงไม่ใส่รองเท้าแตะเดินขึ้นเขาหรอกใช่ไหม แม้แต่จำนวนสมอก็สำคัญเหมือนกัน การใช้สมอสองอันพร้อมกัน จะช่วยไม่ให้เรือหมุนวนเป็นวงกลม ถ้าลมเปลี่ยนทิศ แต่แค่นั้นก็ยังไม่พอ ดังนั้นเรือสมัยใหม่ก็เลยมีลูกเล่นนิดหน่อย เรือสำราญและเรือทำงานนอกชายฝั่งหลายลำ ตอนนี้มีระบบที่เรียกว่า Dynamic Positioning System คือใบพัดกำลังสูงที่ควบคุมด้วยคอมพิวเตอร์ ปรับตำแหน่งตลอดเวลาเพื่อให้เรืออยู่กับที่โดยไม่ต้องแตะพื้นเลย นั่นแหละคือพลังของเทคโนโลยี แทบทุกคนที่มีเรือต่างก็มีเรื่องสยองขวัญของตัวเอง ที่มหาสมุทรเล่นตลกจนวันนั้นพังไม่เป็นท่า คุณนอนหลับไปโดยคิดว่าทุกอย่างสมบูรณ์แบบ แต่ทะเลก็แอบตัดสินใจว่าไม่ใช่หรอก ตัวอย่างเช่น ไม่นานมานี้ ลูกเรือใบกลุ่มหนึ่งจอดเรือทอดสมอนอกชายฝั่งสกอตแลนด์ คิดว่าคืนนั้นจะสงบดี แล้วจู่ๆเครื่องวัดความลึกก็ลดจาก สิบแปด ฟุต เหลือแค่ แปด ฟุต สมอถูกลากไปแล้ว สมอไปพันกับสาหร่ายทะเล หลุดออกอีกครั้ง แล้วทั้งลำก็เริ่มไถลตรงไปหาหิน เหมือนรถเข็นช้อปปิ้งที่ล้อเสีย พวกเขารีบช่วยกันดึงโซ่สมอขึ้น แล้วเร่งเครื่องหนีออกไปหวุดหวิดที่จะต้องโทรขอความช่วยเหลือแบบน่าอายสุดๆ เรือใหญ่ๆ ก็เจอปัญหาเหมือนกัน ในช่วงพายุ เรือบรรทุกสินค้าบางลำก็ถูกลากสมอจนเกยตื้น หรือชนเข้ากับท่าเรือและเขื่อนกันคลื่น เหล็กทั้งหมดนั้น การออกแบบสมัยใหม่ และเทคโนโลยีที่เราภูมิใจ กลับถูกทำลายลงด้วยมุมที่ผิด ลมแรงเกินไป และโชคไม่ดีล้วนๆ พูดถึงเรื่องโชค แล้วถ้าเจออะไรโดยบังเอิญล่ะ เวลากัปตันปล่อยสมอ สมอจะลาดไปเล็กน้อยก่อนจะฝังตัวลงในก้นทะเลอย่างสมบูรณ์ ในช่วงที่สมอไถลสั้นๆ นั้น ปลายเหล็กของสมอก็ทำหน้าที่เหมือนกรงเล็บขูดไปตามพื้นทะเล เหมือนกับเครื่องคีบตุ๊กตาใต้น้ำที่เล่นโดยคนปิดตา สมอก็ลากเอาสมบัติล้ำค่าที่สูญหายหลายๆชนิดขึ้นมา เรือประมงเคยดึงปืนใหญ่ที่นอนหลับอยู่ใต้ทะเลมาตั้งแต่ยุคโจรสลัดขึ้นมาได้ เรือวิจัยบางลำเผลอเกี่ยวสายเคเบิลอินเทอร์เน็ตใต้น้ำขึ้นมาทำให้มีสายโทรศัพท์บนฝั่งที่ไม่พอใจโทรเข้ามาเพียบบางทีคุณอาจไม่รู้ แต่จริง ๆ แล้วอินเทอร์เน็ตส่วนใหญ่ของโลกไม่ได้วิ่งผ่านดาวเทียม มันเดินทางผ่านสายไฟเบอร์ออปติก ความยาวมหาศาลที่วางอยู่บนพื้นมหาสมุทร ลูกเรืออีกกลุ่มหนึ่งก็เคยเจอซากเรืออับปางยุคโรมันโดยบังเอิญ มันเกิดขึ้นกับสมอของเรืออวนลากนอกชายฝั่งซิซิลี และบางทีก็แค่ขยะเปียกชุ่มน้ำเท่านั้นเองเอ้อย่างน้อยคุณก็ช่วยเก็บกวาดมหาสมุทรนะ ก็เป็นอันว่าคุณได้รู้ละสมอเรือไม่ใช่เบรกฉุกเฉิน และมันก็ไม่ได้ทำให้เรือของคุณหยุดนิ่งสนิทเสียทีเดียว โซ่พื้นทะเล มุมการดึงความเข้าใจฟิสิกส์ และโชคอีกนิดหน่อย การเดินเรือเต็มไปด้วยความชาญฉลาดสารพัดอย่างเลยทีเดียว เอาล่ะ กัปตันนี่แหละคือเรื่องราวของเบาได้เวลายกสมอขึ้นแล้ว ไปดูกันว่าเราจะได้สมบัติอะไรที่น่าเอาไปคุยอวดบ้างหรือเปล่า